I just wanna love who you really
โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว alien zone นะผมตอนนี้ Bullet Angel เปิดแล้วนี่ผมเพิ่งอัพเพิ่งโหลดเลยนะครับเพิ่งเปิดเลยแบบไม่กี่นาทีเนี่ยดูเปิดตอนนี้นะทุกคนสำหรับ iOS นะ Android ยังไม่มานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเข้ามาผมจะทำการเติมก่อนเลยนะทุกคนแม่แบบโชว์ความไม่นี่ให้ดูเลยมาผมบอกก่อนเลยนะผมเข้าปุ๊บผมเติมปั๊บมานี่คือแบบเพิ่งเข้าของจริงโอ้โหเดี๋ยวนะ login เฟซอยู่ตรงไหนมอเฟซเดี๋ยวผมมาครับผมไป login เฟซแป๊บนึงโอเคนะตอนนี้เกมยังไม่ให้เปิดเล่นนะผมเข้าใจผิดนะให้มาเราลองเล่นหน้าเกมไม่เฉยนะผมตอนนี้มันจะเปิดวันที่สิบสามตอน สิบโมงสิบนะครับผม iOS รอเล่นได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะบ๊ายบายโอเคครับโอ้ตอนนี้เกมเข้าได้เรียบร้อยเลยนะครับผมอยู่ที่ สิบโมงเก้านาทีนะแป๊บหนึ่งนะครับผมผมเออเข้ามาแล้วนะเขียนว่า bullet นะครับผมโอเคตัวละครชายตัวละครหญิงครับเลือกได้เลยผมเลือกชายแล้วกันนะจัดไปวู้มาตามเวลาเปิดครับอันนี้เป็นการแต่งตัวตัวละครนะครับผมเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นไอตัวนี้เลยแล้วก็มีหนวดหนวดหน่อยนี่โอเคชุดเหรอผมใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันกางเกงนี้โอเครองเท้านี้ครับผมสีผิวขอเป็นออกออกขาวๆนิดนึงนะโอเคชื่อครับผมผมขอตั้งเป็นชื่อแคนผมเลยนะผมมีแคนแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าแคนเสมอครับผมแคนผมนะ G O W นะโอเคสร้างตัวละครโอเคครับผมเปิดมามีฮอมาหนึ่งลำนะโดดเกาะฮอไปแล้วโอ้โหเป็นผมไม่อยากเป็นมือใหม่ผมขอเป็นกลางๆแล้วกันนะผมน่าจะมีสเต็ปจากคิดซิดมานะผมเดี๋ยวผมจะทำการเล่นสี่นิ้วจากเกมนี้เลยนะครับผมอ่ะ <coughs> ตอนนี้เราอยู่บนฮอนะผมลงจากฮอมาแล้วอึ๊บนี่หล่อเท่เย็ดเข้นะไหน test ระบบก่อนตอนนี้โอเคเอาคลาสสิกนะโอเคครับมีปุ่มปกติเลยเดินหน้าซ้ายขวาหน้าหลังอุ้ยระบบเกมดีนะกระโดดด้วยอ่าเดี๋ยวผมค่อยตั้งนะกระโดดยิงน่าจะมันนะกระโดดเงี้ยดึงดึงอ้าวนี่ยิงครับโอเคยิงหัวอุ้ยแต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่ยากมากหรอกครับมันเหมือนแบบเล่นคีซิสเปิดเป้าช่วยเล็งอะอันนี้เป็นยิงอัตโนมัตินะผมไม่ได้กดยิงนะโอเค ไหนนะถ้าผมกระโดดยิง มันมันจะดีไหมกระโดดยิงเกมนี้ตึ๊บ กดเต้นครับ กดเต้นเป็นการฮิวนะครับผม โอเค เกมนี้เต้นได้ผมชอบตรงนี้แหละ นะ ผมน่าจะแบบเต้นแบบ <laughs> ทำคลิปแบบคล้ายๆ Free Fire เลย โดดยิงเป็น อาร์ วี เลยกู เอ้ยไม่ใช่ อาร์ วี โดดยิงคิซิเลย อุ้ยได้นะ เกมนี้โดดยิงได้นะทุกคน สนุกเลยแหละ ดูทรง มี snipe มาครับ เก็บปืนมา อุ้ย อ๋อ เล่นคล้ายๆคิซิสเลยครับ มันยิงปล่อยยิงปล่อย ตรงไหมผมขอลองได้ไหมอะ โอ้ผมอยากดูแบบความตรงของเกมเนี้ย จะไม่เหมือนคิซิส คิซิสคือแบบถ้ากดเดินยิงอะไรเงี้ยยิงอะ เป้าอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ได้ปืนทองมานะ เป็น เอ็ม สี่ เอ้ย เอ อาร์ ห้าสิบ เอ อาร์ สิบห้า ครับผม สีทอง โอเค ตอนนี้เกมสอนเราเริ่มเล่นอยู่นะ ใส่ปืนบาบาบาไป โอเค ผมอยากยกเลิกอะ ยกเลิกได้ไหม ยกเลิกไม่ได้อะ เอา มามามา เล่นก่อนสักตาหนึ่งก็ได้ทุกคน ตอนนี้มีคนเล่นไหมอะ มันเกมเพิ่งเริ่มเลยอะ เฮ้ย มีเว้ย แจ๋ว ผมเป็นตัวไหน ผมยังไม่มีรูปใส่เลย ผมผมต้องไปใส่รูปด้วยนะ เวลหนึ่งอะ ทุกคนแบบเวลสิบเอ็ด เวลอะไรกันนี้หมดแล้วอะ ไหนมา ขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนเลยนะครับผม ตั้งตรงไหนเอ่ย ตั้งค่า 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 เจอแล้วครับ โอเค เป้านี่เลือกได้สามรูปแบบนะ ผมจะเอารูปแบบที่สองนะครับผม เอ่อ ปรับสี สีเป้าหรือ อันนี้ก็สีเป้าเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีแดงๆแล้วกันไหม หรือสีเขียวดี สีเขียวดีกว่าครับ โอเค เอ่อ โอเค เดี๋ยวผมจะ ความหมายมาตรฐานระดับเสียง เราจะลดให้หมดเลย <laughs> นะทุกคน เสียงผมไม่ต้องการอยู่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปปรับเรื่องเสียงอีกทีนึง แบบเล่นฟังเสียงเท้าอะไรเงี้ย โอเค ผมปรับกราฟิกสูงอะไรสูงหมดเลยนะ อืม อันนี้ปะวะ การบังคับ ปุ่มกำหนดเองเนี่ย เจอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่าปุ่มกันเลย ชิวๆวันนี้นะ ขนาดปุ่มผมตั้งเป็นใหญ่เลยนะครับ เอ่ม นี่ โอเค เราจะไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เอ่ม นี่เลย เพราะผม
ตั้งจุดยิงจุดเดียวนี่แหละดีสุดแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ผมจะตั้งใหญ่ๆหน่อยนะโอเค จะมีมาทำไมสองฝั่งผมอยากรู้ตรงนี้แหละ ยอ้าวไปไม่ได้ว่ะทุกคน อ๋อมันมีกระโดดอีกฝั่งนึงโอเคโอเคโอเคมีกระโดดฝั่งนี้แล้วนะ จัดไปเราจะเล่นกระโดดยิงนะผมขอจัดนิ้วให้ตรงก่อนนะโอเคทำให้เหมือนคิดมากที่สุดแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็โอเค อันนี้เก็บปืนนะเก็บปืนของเขาไว้ตรงนี้เลย ไว้ตรงตรงนี้โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นวิ่งนะ วิ่งแต่ไม่มีเสียงเท้าน่าจะเป็นเดินนะผม เดินผมไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องการสับปืนการอะไรการแทงนะแทงไว้ตรงนี้เลยปุ่มใหญ่หน่อยนะนิ้วผมใหญ่ โอเค จะเอามาให้หมดเลยนะไว้ตรงนี้ โอ้ยมันไม่โดนอ่ะ โอเค อันนี้เป็นเรื่องปอดแล้วปอดไว้ตรงข้างบนบนหน่อยมันจะได้ไม่บังนะ เกมนี้ปอดด้วยเหรอแบบลงใต้น้ำการหายใจเนี่ยนะ เออ น่าสนใจไว้เกมนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเค เดี๋ยวเข้ามาจัดความสวยแล้วกัน เดี๋ยวเราบันทึกไว้ก่อนนะครับ บันทึก กดบันทึกไม่ติด โอเค กดติดแล้วครับ บันทึก
ออก ออกไม่ติดอีกกู นี่ออกงี้เลยเพราะผมบันทึกแล้ว อ้าว มัน มันไม่ยอม อ๋อนี่ไงได้แล้วครับ ปุ่มกระโดดฝั่งนี้หายไปไหนวะ ทุกคนกระโดดยิงไม่ติดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ปั่นจัด มันเหมือนแบบเล่นคิดซิจะเปิดช่วยเล็งนะทุกคนดูดิ มันแบบเป้ามันดูดอะ เอา victory เฉย อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเรามา test นะ นี่ผมได้ที่สามเลยวะ <laughs> เอ้ยไม่ได้ที่สามด้วยได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ทุกคน โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเราตั้งปุ่มนะเกมนี้ เดี๋ยวกระโดดยิงมันหายทุกคน <laughs> โอเคกลับไปห้องโถงครับ level up มาเลเวลสองครับ รับภารกิจได้เสื้อมั้งเนี่ยเอ้ยแจ๋ว โอเค ใส่เสื้อเลย อุ้ยเหี้ยทำไมเสื้อกูเป็นงี้เนี่ย เสื้อเช่านะไม่ใช่เสื้อถาวร โอเค เดี๋ยวเรารับภารกิจอะไร เอ้ยรับอีเวนต์รายวันนะครับ อันนี้เป็นโหมดผีนะ โหมดต่างๆในโหมดอื่นๆเนี่ยมันมากเลย โหมดซอมบี้ แกตลิงอะไรเงี้ย โหมดไก่ก็มี บอกเลยสนุกนะ เกมนี้มันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเติมก่อนเลยนะ ดูที่ร้านค้ามีอะไรซื้อบ้าง ส่วนลดเหรอ เอ่มอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แพ็คว่ะ เป็นแพ็คน่าจะต้องสุ่ม อืมมีสไนด้วย ห้างครับผม มีชุด เสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้านี่ยังไม่ค่อยอะไรสำคัญหรอกมั้ง เกาะนี้ก็น่าซื้อนะ ถาวรไหมอะ ไม่ถาวรครับ ต้องซื้อแบบเติมอย่างเดียวด้วยนะ ดูดิ ต้องใช้เพชรอะ โห เกิน อันนี้อะไรกระเป๋าครับ อืม แล้วก็มีแบบพวก perk ต่างๆนะเกมนี้ สายฟรีน่าจะอยู่ยากนะ ดูทรงนะ เพราะว่ามันต้องซื้อของอะไรเงี้ย ซื้อของมาเติม ดูอย่างพวกเสื้อผ้าก่อนนะ มีหลายแบบนะ มีรองเท้า ทรงผมก็มี โห โก้หรูอะ เอ่ม อันนี้มีดปักหัว อันนี้เป็นเกี่ยวกับแว่นนะครับผม โอเค สวยอยู่ เดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตมีอะไรเพิ่มแน่ครับ นี่อันนี้ปีกนะ สร้อยคอ โอ้โห หรูหราวะ ฮัลโหลฮัลโหลวะ อันนี้อะไรอะ ตังหูครับ โห มีเยอะนะเนี่ย จริงๆ เอาจริงๆก็มีเยอะเลย อาวุธนี่ก็ตามนี้เลยครับ ดูก่อนนะผม จะซื้ออะไรดีอะผมยังไม่รู้เลยจะซื้ออะไรเนี่ยจะเติมไหมนะ อันนี้เป็น อาวุธสวยว่ะอันเนี้ยแต่ต้องสุ่มใช่ไหมอะ สุ่มเท่าไหร่อะ ต้องเลเวลห้าด้วยครับถึงจะสุ่มได้อุบา โหดจริงๆนี่ท่าเต้น โอเคเดี๋ยวมาดูดูของได้ไหมว่ารางวัลมีอะไรบ้างอะ ดูไม่ได้วะทุกคนต้องเติมแปดสิบเก้าบาทใช่ไหมถึงจะได้ เมื่อกี้ขึ้นมาอยู่นะ โอเคเนี่ยปืนแต่ละปืนมีเอฟเฟกต์ skill ด้วยสายฟรีอยู่ยากที่แท้ true โอ้โห skin ปืน รุนแรงอะไรเนี่ยพัฒนาเคลื่อนที่เร็วดูดิแล้วก็แบบ แม็กกระสุนเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความว่องไวอะไรเงี้ยโอ้โหก็ เห็นแกสายเติมอยู่เนี่ย <laughs> โอเค อันนี้เป็นแพ็คอะไรผมอยากรู้อะ เฮ้ยทำไมมันยังศูนย์เพชรอยู่วะไหนเราเปิดได้ปะราคารวมซื้อ โอเคเปิดได้ครับ มันเป็นแพ็คฟรีอะ เปิดได้เรื่อยๆเลยไม่เรื่อยครับหมดแล้วได้แค่รอบเดียว <laughs> โอ้ย ดูก่อนผมจะเอาอะไรดี เอาแบบสวยๆเลยไหมสไนดีป่ะทุกคนเดี๋ยวมาเล่นสไนกันนะแบบเทพๆไปเลย เอ่มผมอยากได้ชุดด้วยดิ ไม่ได้อยากได้แค่สไน อืมเอ้ยเหรียญนี้มันหามาไงอะโอ้ยปืนสวยทั้งนั้นเลย ดูดู อืม นี่ก็น่ะอุ้ยนี่สวยนะเว้ยโอ้ไปเล่นไปหกร้อยเพชรเนี่ย โหลูกซองครับกับปืนกลนะ แจ๋วนี่ว่าไม่ธรรมดากล่องพวกนี้ ดูได้ไหมอะมีอะไรบ้างดูไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูมูลค่าเติมกันหกร้อย ได้กี่เพชรอะสองพันเพชรครับผมประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะโอเคเดี๋ยวไปเติมกันเลยเดี๋ยวมานะครับผม โอเคครับตอนนี้เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยได้แล้วนี่หว่า <laughs> ดูดีได้กรอบมาด้วยนะทุกคน โอ้โหจู่ๆก็รวยเฉย อันนี้เป็นกล่องฟรีเราเปิดไปแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นแบบ ปืนสีชมพูอะน่ารักว่ะ แจ๋วอยู่นะ จัดสักดอกไหมทุกคน อันนี้มันสุ่มใช่ไหมว่าเราจะได้ปืนไหนอะ อืม หรือมันเลือกได้น่าจะเลือกได้นะทุกคนว่าได้ปืนอะไร ผมจะเอาเป็นเอ่ม อย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้คือแบบ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยว่ะทุกคน ดูดิ reload reload อันนี้สับปืน reload อันนี้ โอ้โห มี มีให้เช็ค preview อย่างนี้เลยทุกคน โอ้ มันเป็นงี้ ดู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  อันนี้คือคนถือ อ่ะ นี่คือเล่นในเกมจะเป็นงี้นะ โอเค reload โห เป็นอย่างนี้เลยว่ะทุกคน แจ๋ว อันนี้เป็นปืนแบบ ปืนกลเบานะทุกคน ยิงรัวมาก reload นะ โอเค สับปืน โอเค แล้วดูทางด้าน snipe กันบ้าง ไหน ขอดูหน่อย บ้า โอ้มันกดซูมไม่ได้อะ แต่ถ้าเอาแบบความสวยก็ต้องแบบ ดูก่อนนะทุกคน <laughs> โอ้ย เกิดอาการโลภมากลาภหายแล้วกู อันนี้มันเลื่อนไม่ได้ มันดูว่าเป็นยังไงไม่ได้ทุกคน นี่ปืนทองเรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอเค นี่พกกับอะไรก็ไม่รู้ว่าปืนตระกูลแบบสีฟ้าทั้งหลายนะ โอเค อันนี้เนี่ยมันดูพรีวิวได้ไม่ใช่เหรอ อุ้ยนี่มีปีกสวย นี่สวย นี่สวย นี่สวยอะ ต้องเอาอะ เลเวลห้าถึงจะปลดล็อก ผมจะปลดล็อกท่านยังไงล่ะพี่ เอา หลุดเหรอ ไม่หลุดครับ โอเค ตกใจ แล้วมันจะปลดล็อกไงอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปปั่นเวลแล้วทุกคน แล้วมาดูกันว่ามันได้ยังไง โอเค ไป ผมรู้แล้วนะว่ามันคือ Battle Pass นะผม เกมนี้เป็น Angel Pass นั่นเอง <coughs> ของแต่งตัวก็มีเยอะเลยนะ Angel Pass เราเนี่ย โห สงสัยจะต้องเอาแล้วล่ะ Angel Pass เนี่ย นี่ครับ ปืนอยู่ระดับที่ สี่สิบ นะ ไม่น่าจะ นานมากหรอก แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ แล้วก็ผมเห็นมีการสุ่มกล่องมาด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ไง ดู มีปืนให้สุ่ม นี่มันน่าได้จริงๆ อืม ปืนมัมมี่ครับ โหมดมัมมี่ โอ้โห มันต้องโดนสักอันวะทุกคน อืม แต่มันเกลือไหม มันมีโอกาสได้ของดีครับอันเนี้ย คือแบบเหมือนมันการันตีอ่ะอันเนี้ย เออ แต่ไว้ก่อนนะ เราเปิด Battle Pass กันดีกว่าทุกคนมา เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอเค อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค รับทั้งหมดก่อน อันนี้ผมได้ปืนเช่ามา สามสิบ วันนะ ไป เรามาอัปเกรดกันเลย ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ เราจะได้แบบ กรอบรูปกับปีกเลยเหรอ แล้วก็บวก บวกรางวัล เก้าพัน บวกคืออะไรอะ ไม่รู้ กูซื้อ อือหือ มันต้องโดน มาเวลสิบเอ็ดเลยครับ โอ้โห เป็นเวลสิบเอ็ดเลยนี่ว่า นี่ไง อือหือ มันต้องโดนจริงๆว่ะทุกคน มีมีดด้วย อุ้ย สวย บอกเลย ซีซั่นหนึ่งสวยมาก รับคนก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันทุกคน ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่ เก้าร้อย เพชรนะ โอเค อืมเนี่ยโอเค โกดังโกดัง อืม แป๊บหนึ่ง โอเคได้ปีกมาแล้วโอ้โหอุ้ย อู้สวยเกินอู้เกิน อุ้ยสวยจริงสวยจริงสวยจริง โอเคโอเค อันนี้ผมได้ถาวรมาแล้วเนี่ยโอเคผมใช้ได้แล้วด้วยนะ แล้วก็ได้ปืนนี้มาปืนจาก Angel Pass นะครับผม โอเคเปิดช่องนี้ใช้เพชรไหมเหมือนไอ้นี่ไหม ไม่ได้ว่าต้องตามเวลใช่ไหมอะ ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราใช้ปืนนี้สไนนี้ยิงค่อนข้างยากนะเราใช้เป็นอันนี้แทนนะครับผม จัดไป สวมใส่อุปกรณ์ มีดเหรอ ไปไปเราไปดูมีดกันมีดกับปืนพกนะ โอเคไหนมีดเอ่ย มีไหมตอนนี้มีมีดขายปะ ห้างห้างอาวุธมีดเหรอมีดมีดอยู่นี่ครับ โอเคมีมีดตามนี้เลยอุ้ยมีขวานพั่ว ถาวรไหมอะ ดูก่อน มีถาวรครับหกร้อยเพชรโอ้โห แต่น่าเอาอยู่อะเดี๋ยวก่อนผมขอดูปืนดูทุกอย่างให้หมดก่อนนะ เนี่ยมันมี perk ด้วยทุกคน perk ก็ ท่าเต้นเหรอเอ้ยท่าเต้น เฮ้ยทุกคนผมน่าซื้อเนี่ย ดูดูเอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ กวนตีนจัด <laughs> ซื้อครับผมบอกเลยผมซื้อจัดไป หล่อมๆทุกคนเนาะ โอ้ถ้าเต้นมันไม่ถาวรนะดิจบละ ถ้ามีถาวรเนี่ยผมเอาเลยนะ แป๊บหนึ่ง ถ้าเต้นไม่มีถาวรเลยเหรอ ไม่มีเลยครับมีแบบเช่าหมดเลยอะ โหสามสิบวันดีไหมเนี่ย ผมจะแบบมาถ่าย TikTok ด้วยไงถ่ายลง TikTok โอ้ย น้องไม่ชอบคนทาเลนเธอบอกแต่ชอบคนเต้นระบำบ้อง <laughs> กูรู้ว่าอะไรกูเจอเพลงนี้ โอเคเดี๋ยวเราซื้อปืนแบบปืนกลเบามาด้วยไหมโอเคซื้อมา นี้ถาวรหกร้อยเพชรโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะดูให้หมดสไนเหรอ อืมเรามีชุดแล้วมีอะไรแล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างฟูนะโอ้โหรหัสผมนี่ฟูแต่ต้นเกมบอกเลยเปิดเกมมากูฟูคนแรกเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ดูก่อนนะปืนกลเบานะผมน่าจะต้องซื้อดูคิดก่อน อืม reload เฉยๆอันนี้ นี่อ่ะ โหนี้ก็ไม่สวยอ่ะผมว่าแบบมันดูสีเถอะทะ อืม แล้วมีดที่ผมจะเอาอ่ะเนี่ย โอเคมันมีดมันกดแทงได้นะแต่อันนี้มัน <laughs> เทสมันไม่มีแทงอะ ชึบ โอเค มีดนี้เหรอ มีดเขียวเท่กว่าไหม ใช่ป่ะทุกคน อยากแต่แบบมีดหมออะเฟี้ยวนะทุกคน บอกเลยมีดหมอ ลูกซอง ลูกซองผมไม่ไม่ค่อยจะเอาอยู่แล้วนะ โอเค ปล่อยมันไปลูกซอง ทรงผมด้วย เอาจัดทรงผมสักทรงหนึ่ง เย้ทรงยังโอมไหมเนี่ย <laughs> ถ้าหัวทองนี่ยังโอมเลยทุกคน โอเค อันนี้เปิดข้างนะ ใส่หมวก เอ๊ะ อันนี้ เอ๊ะ อันนี้สวยว่ะ ของมันต้องโดนไหมทุกคนใช่ไหม มันไม่มีถาวรอีกแล้วเอ้ยทำไมมันไม่มีของถาวรเลยวะ หมวกก็ไม่มีถาวรเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย หน้ากากล่ะ หน้ากากไม่มีเหมือนกันครับ โอ้ยหน้ากากไม่มีถาวร เดี๋ยวสร้อยคออันนี้ ปีกเรามีแล้ว เราไม่ต้องการแล้วครับ อืม ซื้อเป็นไรสไนเหรอ สไนผมเฉยๆกับมันวะ แบบมันมันยิงยากนะในเกมเนี้ยสไนแต่ต้องฝึกนะ ผมยังไม่เคยฝึกเลยแหละ เกมเนี้ย ไหนส่วนลด อืม คือก็ดีนะสไนพวกเนี้ย เออ สวยดีผมก็ชอบเหมือนกัน แต่มันก็ เออ มันดูแบบ <laughs> อย่างที่ผมบอกอะ เออ ของแป๊บนึงนะ ไม่มีอะไรแล้ววะ มาสุ่มกันดีกว่าทุกคน สุ่มน่าจะเฟี้ยวสุดแล้วมั้ง มา เอิ่ม นี่เป็นอะไรอะ อ่ะ ยืนยันรับมาก่อน นี่คืออะไรวะ มันแลกอะไรอะ สุ่มเหรอ อ๋อ นี่มันฟรีหนึ่งรอบไหนไหน ดูระบบการสุ่มหน่อย อะไรอะ ได้เป็นสไนมาครับ เอ้า ได้เฉย เจ็ดวัน โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ ผม ผมมีตั๋วสุ่มอยู่อีก เอ่ม สองอันนะ สุ่มฟรีไป ตั๋วนะ ชิวๆ มีระบบการันตีไหมเอ่ย ลัคกี้สองนี่ไง เฮ้ย มี มีระบบการันตีนี่หว่า ใช่เนี่ย ลัคกี้สาม แล้วก็มีดาวด้วยเหรอ อุ้ยมีแบบออร่าทองทองนี้น่า น่าจะเอานะ แบบสวยมากจริง ออร่าทองทอง โห กิเลสเริ่มมาแล้วทุกคน <laughs> ของมันต้องมีใช่ไหม เออ อันนี้ก็สวยแต่อันนี้สวยกว่า เอ้ย เอาอันนี้ดีกว่ามาทุกคน ไปเราจัดกันดิ มีระบบการันตีใช่ไหมอะ อ๋อ มัน มันแลกได้ครับ เนี่ยการันตีจริงด้วย แต่ แต่มันแลกได้ปืนอะไรนะ สไนอะไรก็ไม่รู้อะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม ต้องใช้ร้อยอันเลย โอ้โห แลกแพงว่ะ อันนี้ใช้ห้าสิบเอง เอ้ย เอ้ย ซื้อ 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 อันนี้ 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 ผมเอาอันนี้นะ สุ่มเรื่อยๆ น่าจะแบบหมดวันไหนเลย ยี่สิบวันเอง เอา เฮ้ย มันจะพอไหมอ่ะ ผมไม่น่าทันมั้งเนี่ย ลัคกี้สองแล้ว ไปอีกอันหนึ่ง อันสุดท้าย แล้วก็จะใช้เพชรสุ่มนะ ระบบ lucky มันเต็มเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้นะ อันนี้ เอ็ก พี โอเค ผมอยากรู้ระบบ lucky มันนะมันเต็มเท่าไหร่วะ น่าจะเต็มร้อยเหรอ ไม่แน่ใจแต่ผมได้มาหนึ่งดาวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มมาอีกรอบ อ้าวผมได้ lucky สี่ว่ะ เอ้ยไม่ได้ lucky สี่แต่ดาวไม่เพิ่ม เอางี้ทุกคนผมสุ่มห้าร้อยเลยนะ ไป ฮึบ อ้าวได้ snipe มาเป็นชิ้นส่วนป่ะอันนั้นอ่ะ ไม่น่าจะใช่ snipe แบบถาวรหรอก เป็นชิ้นส่วน สองอันแล้วครับ โหยคุ้มไหมเนี่ย ไม่เกลือนะลูกนะ โอ้ได้อะไรมาก็ไม่รู้ อุ้ยได้ snipe อันเดิมอีกแก เฮ้ย กูจะเกลือไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เหมือนจะเกลือนะทุกคน lucky สิบสี่แล้วอะไหนอะเนี่ยเนี่ยมันเขียนอยู่ ยิ่งสูงโอกาสแจ็คพอตก็สูงขึ้นเหรอ โอ้โห แจ็คพอตคืออันนี้ครับ เนี่ย ปืนนี้ แล้วดูดิ ยังสวย โอ้บ้า ต้องโดนทุกคนใช่ไหม ไป เราไปให้เพชรหมดเลยไหม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูก่อนนะ อืม ตอนนี้ผมมีอันนี้อยู่สี่โอเค เดี๋ยวผม มันไม่น่าซื้ออะไรได้แล้วไหมอ่ะ ของก็แบบไม่ถาวรนะ ไม่น่าจัดอะ เฮ้ยแต่ผมลองลงทุนซื้อท่าเต้นดีกว่า มาปั่นคนนะ บาลาลัมบัมบัมหน่อยทุกคนมาเต้นระบำกับผม ไหนว่า ห้างเหรอ ผมก็ลืมแล้วว่ะ อาวุธนี่อะ โหอันนี้ดูแบบไม่เซอร์เลยว่ะ โอเค เราซื้อท่าเต้นนี้นะ กวนดีผมชอบ สามสิบวันไป จัดซื้อ โอเค สามสิบวันครับ โอเคครับผม เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมมา เล่นใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาทำคลิปเกมนี้ด้วยแหละ แต่น่าจะแบบเลิกเล่นคีซิสแล้ว <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะ โอเค โอเคครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ผมน่าจะ ไปเกรียนคนแหละ <laughs> ไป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 บ๊ายบาย